บรรยากาศของเจ้าหน้าที่หรือว่า หน่วยงานที่รับผิดชอบหลังจากยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับเคลียร์พื้นที่ช่องสายตะกูพบหลุมระเบิดกว่า30หลุมนะครับซุ่มผีบ้านะครับซุ่มแข่นะพากันยิ่งขวมมาไว้พากันภูมิใจว่าสั่นพี่น้องครับเฮาปล่อยเฉลยไป18คนเลยเป็นวาระของชาติเลยยกย่องขนาดนักแต่ว่าซุ่มตุยอยู่ในป่าครับเห็นตะโคงกระดูกขาวโพลน <laughs> บ่ได้รับการสรรเสริญแถมว่าบ่เกี่ยวข้องกับเจ้าของน่าอายเนาะพี่น้องว่าบ่เป็นประเทศที่น่าอายที่สุดเลยเจ้าหน้าที่ EOD ครับเขาเคลียร์พื้นที่ช่องสายตะกูมือเดียวพ้อหลุมระเบิดกว่า30จุดพี่น้องป๊อดถั่วนะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD กองกำกับการตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เขาตรวจสอบไร่มันสำปะหลังและก็สวนยูคาลิปตัสในพื้นที่ชายแดนช่องสายตะกูนะอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่พบกระสุนปืนใหญ่ตกอยู่30จุดนำกันทั่วพื้นที่ ตำบลจันทบเพชรบ่ และก็ตำบลโคกกระชาย จากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งหมด3จุดครับนะที่กระสุนปืนใหญ่ยังบ่ได้ระเบิดโอ้อันตรายจึงได้กั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนยังบ่สามารถทำลายได้เนื่องจากย่านจะเกิดความเข้าใจผิดเรื่องข้อตกลงหยุดยิง กะเพราะว่าลูกที่ระเบิดตกทั้งเบิดนั้นอยู่ใกล้กับชายแดนกัมพูชานะอย่างใดก็ตามครับพี่น้องนะเจ้าหน้าที่พยายามเร่งเข้าตรวจสอบหลุมระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชายิงมาตกในเขตแดนไทยนะครับให้ได้หลายที่สุดเนื่องจากปัจจุบันชาวบ้านหลายคนได้อพยพกลับมาใช้ชีวิตนะครับพื้นที่บ้านของเจ้าของแล้วแต่ก็ยังนะครับขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเข้าสวนหรือว่าไรหน้านะเนื่องจากพื้นที่หลายจุดยังคงมีกระสุนปืนใหญ่นะครับของฝ่ายกัมพูชาตกค้างอยู่นะครับ ซึ่งก เจ้าหน้าที่ พยายามเก็บกู้กระสุนปืนใหญ่เอาไว้นะครับได้หลายที่สุดนะเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเพิ่นว่าจังสั้นนะครับ นี่ล่ะพี่น้องครับ <laughs> สร้างความเดือดร้อนให้เฮานะครับประเทศเจ้าของนะเคยสู่กับภัยสงครามเคยชินกับวัตถุระเบิดกับระเบิดให้ประเทศอื่นอันตรายนะครับยิ่งมาตกเอาไว้นะครับสิให้เป็นทุ่งสังหารบ่อีพอนะฮะซุ่มบ่มีสมองนี่นะครับเอาจังใดก็เจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจครับยังสิต้องเคลียร์พื้นที่อยู่นะแล้วก็สิต้องระมัดระวังนำเฮ็ดอีหยังลงไปนะครับเดี๋ยวไปเข้าทางกับไปหาซอครับไปหาประจบประเทศที่มีเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศที่3ยากอีกครับรำคาญนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำหน้าที่ ได้ทุกอย่างพี่น้องครับ ซอยเหลือสังคม สำหรับกู้ภัย ซอยงมโทรศัพท์ก็ได้นะครับ มือถือตกลงท่อยังยากกู้ภัยอีกพี่น้องเอ้ย คนเฮาบ่ระมัดระวังยากผู้อื่นนะครับ มีภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ต้องสวมเสื้อคลุมป้องกันน้ำนะครับ เปิดฝาท่อระบายน้ำ ปีนลงไปในท่อระบายน้ำ ที่มีเศษขยะลอยอ่องลองแองแลง ใกล้สี่แยกไฟแดง อัสสัมชัญศรีราชา หมู่ 2 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา ก่อนจะใช้มือนั่นงมควานหาโทรศัพท์มือถือ พักหนึ่งก็สามารถนำกลับขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเป็นของหญิงสาวอายุ 22 ปี ท่ามกลางความดีอกดีใจนะครับ และก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าของสร้างความลำบากให้ผู้อื่นดีใจเสย เธอเล่าว่า เดินทางมาจากกรุงเทพฯ เป็นเด็กในเมือง เพื่อมาทำธุระในพื้นที่ ระหว่างกำลังจะลงจากรถ โทรศัพท์มือถือเกิดลื่นหลุดลงจากมือ แล้วก็ตกลงไปในท่อระบายน้ำ เลยรีบแจ้งหน่วยกู้ภัย ไม่กล้างมเอง เพราะว่าเป็นหญิงสาวตัวเล็กๆ เท่านั้น <laughs> แล้วก็กู้ภัยก็ใจดีพี่น้องครับ ลงไปท่อเลิกปานใดก็ลงไปงมให้จนว่าพ้อนะ กระทั่งสามารถนำโทรศัพท์กลับมาได้ พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย จะสิขอบคุณซื่อๆ นะ เครื่องดื่มชูกำลังจักลังสองลังก็ยกให้ทีมงานเขาเจ้าไปนะ โอ้ยเนาะ น้ำก็น้ำดำปื้อๆ พี่น้องครับ ลาวก็เสียสละคักอยู่ดอก อ้ายเอ้ย เฮ็ดได้คู่อย่างเนาะ บรรลุนนะครับ จะสิไปหาสร้างความเดือดร้อนให้เขา เจ้าของแหม ห้อยคอเอาไว้นั่น <laughs> หาเคสมีสายห้อยคอเอาไว้นั่นก็ยังว่า บังเกอร์รุ่นใหม่เคลื่อนย้ายง่าย ยิงต่อสู้ได้ พี่กันจอมพลังนะครับ ซึ่งกะเปิดเผยบังเกอร์รุ่นใหม่เคลื่อนย้ายง่ายครับ ยิงต่อสู้ได้นะ ตั้งตระหง่านบนเนิน 350 ทหารกำลังติดตั้งในจุดที่ยึดได้ใหม่ วันที่ 2 มกราคม 2569 กันจอมพลัง หรือว่านายกันทัด พงษ์ไพบูลย์เวชนะ เปิดเผยบังเกอร์รุ่นใหม่นะ ผ่านเพจของกันจอมพลังซอยสู้กัน โดยระบุว่าเป็นป้อมเข้ายึดฝีมือมูลนิธิกันจอมพลัง แล้วก็ซอยสู้ และก็เอฟซีช่างเชื่อมจากทั่วประเทศ มื้อนี้บังเกอร์รุ่นใหม่ตั้งตระหง่านบนเนิน 350 นะครับ เคลื่อนย้ายง่าย ยิงต่อสู้ได้นะครับ ทหารกำลังติดตั้งในจุดที่ยึดได้ใหม่ สำหรับบังเกอร์รุ่นใหม่นี่ผ่านการคิดร่วมกันจากหลายคน ทั้งที่พี่เอกโคราชทหารและก็กลุ่มช่างเชื่อมซอยกันปรับ ก่อนหน้านี้ครับ กองทัพภาคที่ 1 โพสต์ขอบคุณมูลนิธิกันจอมพลังซอยสู้ สนับสนุนตู้คอนเทนเนอร์ 60 ใบ เพื่อทำรั้วริมชายแดนนะครับบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อปกป้องอธิปไตยกันต่อไปนะครับเป็นไงเนาะถ่ายรูปให้เบิ่งเนี่ยเป็นหยังอยากเห็นภาพเต็มๆนะครับ รั้วคอนเทนเนอร์นี่นะครับรอคอยมาตั้งบักโดนเนาะพี่น้องเนาะนะครับบาดที่นี่เฮาก็ชาวบ้านก็สิได้ปลอดภัยขึ้นอยู่สำบายจักหน่อยสิ่งที่ผู้ชายซื่อกันจอมพลังเฮ็ดไว้ครับได้ใช้ประโยชน์ทุกอย่างทุกแนวแถมนะครับเสียดายนะครับคันตอนนั้นบ่ถือเบรกเอาไว้ก่อนแล้วสร้างแล้วเบิดนี่ทุกหม่องทุกบ่อนผมว่านะครับทหารก็สิบ่สูญเสียหลายปานนี้ดอกนะเว้าตามความคิดผมดอกว่าเอาหลายบ่ได้ครับคนมีความรู้เขานะมีความคิดนะมีแต่ความคิดนะคือจังว่านั่นล่ะบ่ได้ออกกำลัง แรงกายแรงใจพอปานใดนะครับได้แต่ติก็จักสิว่าจังใด <laughs> สุดท้ายเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างชะงักลงเกิดความสูญเสียยังลอยหน้าลอยตาได้ในสังคมเป็นเกิดก็เป็นตาเงือดอยู่ดอกว่าความหมายว่า <laughs>
ขอบคุณพี่กันด้วยนะครับที่ช่วยเราทุกอย่างครับ ครับขอบคุณทุกคนนะวันนี้ที่ตรงเนี้ยเราเคยช่วย กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเมื่อ40 ปีที่แล้ว แล้วก็ถูกคนกลุ่มนั้นน่ะยึดรอมา40 ปีพูดดีๆก็แล้วพยายามทำสารพัดก็แล้วยังมาทำร้ายคนที่ให้ความเมตตาเขาเมื่อ40 ปีที่แล้วด้วยทุกคนพยายามทำแล้วไม่สำเร็จทหารเอาแผ่นดินเรากลับคืนมาได้ขอขอบคุณทุกคนครับในฐานะผมเป็นประชาชนขอบคุณครับ
นี่ตำรวจสภ.เมืองอุทัยธานีครับตั้งด่านแจกซาลาเปาผมบอกเป็นแต่แสบแต่เนาะ <laughs> เป็นแต่ขี่รถผ่านเนี่ยเนาะผู้กำกับเพิ่นการันตีนะครับว่าแซ่บนะฮะย้ำเตือนเมาบ่ขับนะครับมาเบิ่งกันนะพี่น้องครับนี่ก็เป็น เรื่องราวดีๆเนาะระหว่างเส้นทางการเดินทางจังซี่นะครับ อิ่มท้องก่อนเข้ากรุงนะตำรวจสภ.เมืองอุทัยครับ ตั้งด่านแจกซาลาเปา 2,000 ลูกนะผู้กำกับการการันตีความอร่อยพร้อมกับย้ำเตือนเมาบ่ขับเด้อ 8 นาฬิกาของวันที่ 2 มกราคม 2568 บรรยากาศยามเช้าที่บริเวณป้อมจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีครับคึกคักอักโขครับเป็นพิเศษเลยเมื่อพันตำรวจเอกสมบูรณ์ทองลอยนะรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีครับพร้อมกับ พันตำรวจเอกภคินวรรณศรีผู้กำกับการสภ.เมืองอุทัยธานีเพิ่นได้นำกำลังเจ้าหน้าที่นะครับทำการร่วมกันตั้งจุดตรวจนะ ฝั่งขาออก มุ่งหน้าถนนสายเอเชียเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนครับขับขี่ปลอดภัยเคารพกฎจราจรและก็ย้ำเตือนเมาบ่ขับครับในช่วงที่ประชาชนทยอยเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาหรือว่าเข้าสู่กรุงเทพมหานครหลังสิ้นสุดวันหยุดยาวๆเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่มีปริมาณรถหนาแน่นพอสมควรมันต่อไปนะฮะโอ้พากันตั้ง กระทะเฮ็ดเองอยู่บ่หันเลยสดๆเลยพี่น้องครับ ซึ่งกะด่านนี้ได้บ่ธรรมดาครับ เพราะนอกจากตำรวจเข้มเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ยังเติมรอยยิ้มและก็ความอบอุ่นให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ด้วยการฝาก ของฝากนะครับ สุดพิเศษที่เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมแรงร่วมใจกันเตรียมพร้อม ด้วยหัวใจนั่นก็คือซาลาเปานะครับ ทอดแบบฮ้อนๆ ที่ทำกันแบบสดๆ ณ ป้อมจราจรเลยวันต่อไป บ่ได้เฮ็ดขาย ได้เฮ็ดแจกพี่น้องครับ เรียกได้ว่า ยกเตาแล้วก็ปั้นกันแบบสดๆ หม่องหั้นเลยนะครับ และก็ได้ซอยกันทำเพื่อให้เพียงพอนะครับ กับ รถที่ทยอยผ่านด่านเข้ามา คาดว่าจะเฮ็ดได้ประมาณ 2,000 ลูกพุ้นเด้ พร้อมกับน้ำดื่มแจกให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้อิ่มท้องอิ่มใจกัน ก่อนเดินทางไกล เรียกกันเสียงหัวเราะและความประทับใจจากผู้ใช้รถใช้ถนนครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดนะ ด้านพันตำรวจเอกภคิน วรรณศรีนะครับ ผู้กำกับการ สภ.เมืองอุทัยธานี การันตีความอร่อยด้วยตัวเอง ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของประชาชน พร้อมยืนยันว่าซาลาเปาที่แจกนั้นอร่อยสดสะอาดปลอดภัย กินได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอน ด่านตรวจในเช้านี้ครับ จึงบ่แม่นแค่ด่านตรวจธรรมดา แต่เป็นด่านแห่งน้ำใจนะ ที่ตำรวจและประชาชนได้แลกเปลี่ยนรอยยิ้มกันนะครับ ความห่วงใยและก็ความปรารถนาดีนะ ส่งท้ายวันหยุดยาวๆนะ ให้ทุกการเดินทางกลับบ้านและก็กลับไปทำงาน เต็มไปด้วยความปลอดภัยของตลอดเส้นทาง โดยด่านนี้ครับได้ ทั้งรอยยิ้มและผู้ขับขี่ และก็ประทับใจกันอีกด้วยนะครับ ว่าตำรวจจังหวัดอุทัยธานีนั่นใจดีอีหลีวันต่อไปนะครับ เอา ตลอดระยะเส้นทางเนาะครับ รอยยิ้ม โอ้ แจกซาลาเปา ตำรวจเฮ็ดเองเด้พี่น้องครับ บ่แม่นว่าไปซื้อเขาเจ้ามาเหมาเขามาเนี่ย พากันยืนทอดอยู่ด่านตาฮัก ผมว่าตาเอาะแตะแอะอุลุดอิลีด <laughs> เข้าท่า เข้าท่า ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ฝุ่น PM 2.5 พุ่งเกินค่ามาตรฐาน มื้อเช้านี้สั่งห้ามเผาโดนกว่า 5 เดือน ผู้ใดเผาผิดกฎหมายเด้นะฮะ จังใดก็ได้ อย่าเผาท้อ มันแสบหูดัง เมืองท่องเที่ยวพร้อม เชียงใหม่ประกาศแล้วมื้อเช้านี้ครับ ประกาศนะครับ ห้ามเผา 5 เดือน ตั้งแต่ 1 มกราจนฮอด 31 พฤษภาคม 2569 พบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน กระทบสุขภาพหลายพื้นที่ วันที่ 2 มกราคม 2568 มื้อนี้ครับ นายรัฐพล นราดีศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลงนามออกประกาศจังหวัดเชียงใหม่ครับ กำหนดเขตการบริหารจัดการเชื้อเพลิง และก็เขตควบคุมการเผาของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2569 นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ระบุในพื้นที่นอกเขตบริหารจัดการเชื้อเพลิง ห้ามบ่ให้มีการเผาในที่โล่งทุกชนิดครับ ในพื้นที่ชุมชนห้ามบ่ให้มีการเผาขยะ เศษกิ่งไม้ใบไม้ทุกชนิด ในพื้นที่ผู้ฝ่าฝืนนี่ หรือว่าปล่อยปละละเลย ก็ใช้บังคับกฎหมายนะครับนะฮะ ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดในทุกกรณี เพิ่นว่าจั่งซั้น ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ตั้งเมื่อวานนี้ ฮอด 31 พฤษภาคม 2569 ทั้งนี้ประกาศได้เปิดช่องไว้สำหรับการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ซึ่งระบุว่าหากมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับ บริหารจัดการเชื้อเพลิงให้ลงทะเบียนในระบบการจองจัดการเชื้อเพลิงระบบ Fire D Burn Check นะครับ หรือภาษาไทยว่าการตรวจสอบการลุกไหม้กับการเผาไหม้นะครับ <laughs> แปลแบบคาราโอเกะเลยเนาะพี่น้องเนาะ และต้องได้รับอนุญาตจากศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับอำเภอ ขณะที่การเผาบริหารจัดการเชื้อเพลิงต้องจัดทำแนวกันไฟ และก็มีวิธีการควบคุมป้องกันบ่ให้ไฟลุกลามไปยังพื้นที่อื่นพร้อมนะครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติได้ประกาศให้เป็นเขตควบคุมพิเศษ พ.ศ. 2568 เพื่อดำเนินการควบคุม ลดและขจัดมลพิษในช่วงเดือนกุมภาถึงพฤษภาคมของทุกปี โดยมลพิษทางอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สาเหตุหลักก็มาจากการเผาในที่โล่งนี่แหละครับ การเผาทางการเกษตรแน่ การเผาในชุมชน และก็ควันไอเสียจากยานพาหนะ โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปริมาณฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานหลายเท่าโต ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างหลาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มขยับสูงขึ้นแล้ว ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงานค่าฝุ่น PM 2.5 รายชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 10 นาฬิกา สูงสุดที่ตำบลศรีดงเย็นนะครับ อำเภอไชยปราการ 74 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ อยู่ในเกณฑ์สีส้ม มีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนในตัวเมืองที่ตำบลแม่เหียะนะครับ อยู่ที่ 52 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เฮ็ดให้นะ สุขภาพร่างกายมีปัญหาเด้พี่น้อง ฝุ่น PM นี่ ฉะนั้นครับ เบิ่งเด้อ ซอยกันเบิ่งแยง อย่าสิพากันเผา โดยเฉพาะตอซังฟางข้าวนะครับ ใส่จุลินทรีย์ไปย่อยสลายให้เป็นปุ๋ย สิได้ปลูกหยังก็ขึ้น ปลูกหยังก็งามเนาะนะ ปรับเปลี่ยนกันพี่น้องครับนะฮะ ให้เศษวัสดุ เศษไม้ เศษหยังต่างๆ ให้มันมีประโยชน์นะ บอกง่ายๆนะครับ เฮาก็สิได้ประโยชน์จากสิ่งที่เฮาคิดว่ามันบ่มีประโยชน์นะครับ